สรุปผลวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ประจำวันที่ สาม ก.ย. 68 ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า รอบ แปด ทีมสุดท้ายที่ประเทศไทยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันเมื่อวันพุธที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คู่แรกของวันญี่ปุ่นหนึ่งเดียวจากเอเชียเป็นฝ่ายเอาชนะเนเธอร์แลนด์ไปได้แบบสุดมัน สามถึงสอง เซต ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง และ สิบห้าถึงสิบสอง ได้ไปต่อรอบรอง ส่วนคู่ที่สองของวันอิตาลีโชว์ฟอร์มสมราคาเบอร์หนึ่งโลกไล่ตบเอาชนะโปแลนด์ไปได้แบบขาดลอย สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบห้าถึงสิบแปด เดินหน้าผ่านเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ สรุปผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า รอบ แปด ทีม เนเธอร์แลนด์แพ้ญี่ปุ่น สองถึงสาม เซต ยี่สิบห้าถึงยี่สิบ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า และ สิบสองถึงสิบห้า อิตาลีชนะโปแลนด์ สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบห้าถึงสิบแปด